การดูเครื่องยนต์นะครับในรถมือสองว่าควรจะเลือกดูแบบไหนถึงจะมีสภาพที่ดีและใช้ต่อได้นานๆนะครับ สวัสดีครับผมวิทยานะครับจากรถบ้านคุณวิทยา วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการดูเครื่องยนต์รถมือสองนะครับซึ่งจาก3คลิปที่แล้วก็สอนการดูตัวถังด้านหน้าด้านหลังด้านข้างไปแล้วคราวนี้จะเป็นเครื่องยนต์บ้างนะครับ เครื่องยนต์รถมือสองก็มี พื้นฐานดูแบบคร่าวๆไม่ยากครับง่ายๆครับเดี๋ยวจะมาเริ่มเป็นทีละจุดแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับจุดแรกนะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเนี่ยครับ เราก็ไปควรจะสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าน้ำมันมีการดันออกยังไงบ้างอาการของการน้ำมันออกเนี่ยคืออาการเครื่องหลวมครับผมเช็คเครื่องหลวมนั่นเองแล้วก็เริ่มต้นแล้วก็เปิดตรงนี้เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วก็เปิดตรงนี้เลยครับเปิดตรงฝาใส่น้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเครื่องหลวมเนี่ยหลวมมากๆเนี่ยจะมีไอออกมากระเด็นนะครับมันจะ ไอของน้ำมันเครื่องจะกระเด็นออกมาเนื่องจากแรงดันของลูกสูบที่มันรั่วอาจจะเป็นแหวนชำรุดแหวนหักหรือแหวนสึกเสื่อมสภาพนะครับแรงดันจะโผล่มาทางนี้ จะเยอะเลยครับ และจุดต่อไป ที่น่าสังเกตในการดูก็คือเรื่องเครื่องหลวมเนี่ยก็คือ ดูเช็คที่ไม้ ก้านรถน้ำมันเครื่องอันนี้ครับชักมาดูเลยครับว่าเป็นยังไง เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องหลวม ไอน้ำมันเครื่องตรงนี้ก็จะโผล่จะพุ่งขึ้นมาเป็นไอน้ำมันเครื่องครับเพราะว่าแรงดันจากลูกสูบ ดันขึ้นมา รั่วขึ้นมานะครับ และต่อไปนะครับเมื่อเราดูตรงนี้จุดแล้วไม่มีปัญหาแล้วละ เราก็ดูหัวน็อตต่างๆครับผม อย่างนี้ก็คือน็อตฝาวาล์วครับดูว่ามีการเปิดมาหรือเปล่ารอยแกะรอยเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับแล้วก็น็อต ฝาสูบต่างๆนะครับดูน็อตครับพยายามหาซื้อที่ฝาสูบไม่เคยแกะ เพราะว่าจะไม่เคยผ่านการซ่อมมานะครับ แล้วก็ดูซีลต่างๆครับซีล ฝาสูบน็อตฝาสูบปากเกร็ดฝาสูบตรงนี้ครับอย่างเงี้ยครับอย่างนี้คือซีลเดิมๆจากโรงงาน รอยยาจากโรงงานนะครับดูหัวน็อตว่ามีรอยแกะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไล่มาดูด้านล่างครับ ดู รอยซีลตรงเสื้อสูบว่ามีการ ทากาวมาใหม่หรือเปล่า ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ถือว่าเดิมๆครับเดิมจากโรงงานเลยไม่มีอะไร นะครับ แล้วต่อไปครับอีกเรื่องนึงครับประเด็นสำคัญเหมือนกันเรื่องของการรั่วซึมของน้ำมันเราก็ต้องก้มดูครับ ก้มดูรอยจุดต่างๆตามท่อต่างๆครับว่า มีน้ำมันไหลเยิ้มอยู่หรือไม่ เช่น ตาม ใต้ท้องรถหรือว่าตาม รอยซีลต่างๆว่ามีน้ำมันอย่าให้มีน้ำมันนะครับดีที่สุดครับ ให้เครื่องแห้งๆครับผม แล้วเมื่อดูตรงนี้เสร็จต่อไปสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ คราวนี้เราก็มาดูที่ เรื่องของระบบระบายความร้อนแล้วครับ เราก็ดูหม้อน้ำว่ามีรอยน้ำดันไหม รอยน้ำดันจากหม้อน้ำนี่ก็ลักษณะจะเป็นมีคราบน้ำสีแดงๆติดอยู่ตาม ขอบหม้อน้ำ เป็นแดงๆเป็นคราบที่น้ำมันรั่วดันออกมาครับแล้วก็ดูตรงท่อครับลองสตาร์ทเครื่องครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับ เราก็จะมาดูกันครับว่าน้ำดันหรือไม่นั่นเราควรสตาร์ทไว้สักแป๊บนึงครับแต่อย่านานมากแล้วกด ที่ท่อหม้อน้ำดูว่ามันนิ่มอยู่ไหมถ้าแข็งมากก็อย่าไปเปิดนะครับถ้านิ่มพอได้อยู่ก็ค่อยๆเปิดเอาผ้านะครับเปิดดูนะครับ เปิดดูที่หม้อเปิดที่ฝาหม้อน้ำนะครับแล้วก็ ดูไปในน้ำที่หม้อน้ำว่ามีไอน้ำหรือฟองอากาศ โพยพุ่งขึ้นมาหรือเปล่าถ้าเกิดนิ่งๆเงี้ยคือปกติครับ ไม่มีอะไร ถ้าเกิดมีไอน้ำมีฟองอากาศดันขึ้นมาเป็นฟองๆปุดๆขึ้นมานี้ก็แสดงว่ามีแรงดันน้ำมาจากในเสื้อสูบแล้วครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากฝาสูบโป่งหรือไม่ก็ประเก็นฝาสูบเนี่ยเริ่มชำรุด จึงทำให้มีรูอากาศแทรกซึมเข้ามาในท่อน้ำ ซึ่งใช้ไปนานๆต่อไปเนี่ยความร้อนก็จะเพิ่มสูงขึ้นได้ในเครื่องยนต์ จะทำให้ต้อง ซ่อมเยอะครับพยายามอย่าให้มีครับสำคัญมากเลยครับแล้วก็จุดต่อไปก็มาดูที่ เสียงเครื่องยนต์ครับผม เสียงเครื่องยนต์เนี่ยควรจะให้เป็นเสียงที่แบบ คลื่นเดียวกันหมดไม่มีเสียงเหล็กกระทบกัน ไม่มีเสียงดังกอกแกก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 หรืออะไรให้เสียงเป็น เงียบๆเบาๆอย่างนี้นะครับ เป็นเสียงคลื่นเดียวกันหมดนะครับ จุดหนึ่งครับก็คราวนี้เรามาดูด้านท้ายรถที่ท่อรถยนต์ครับ นี่ครับ ดูตรงท่อเลยครับให้ถ้าท่านมาดูกับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆลองไปเร่งดูให้แล้วท่านก็ดูท่อไว้ว่า มีควันอะไรออกมาหรือเปล่า เร่งแรงๆดูเลยครับ ปกติถ้ารถไม่มีปัญหาอะไรจะไม่มีควันอะไรออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดรถมีควันออกมาเช่นควันขาวหรือควันดำควันขาวนี่ก็แปลว่าอาจจะมีน้ำมันเครื่องเข้าไปในห้องเผาไหม้อาจจะมีการรั่วซึมของปะเก็นต่างๆปะเก็นยางซีลวาล์วน้ำมันเครื่อง หรือถ้าเป็นควันดำก็อาจจะเกิดจาก การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์น้ำมันเข้าไปเยอะมากเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจุดหลักๆในการดูเครื่องยนต์ ถ้าถูกใจไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทางเราจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆครับคิดถึงรถบ้านคิดถึงวิทยาครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ